สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวของเรารู้สึกผิดหวังมากนะทุกคน เจาะไม่เข้าเลยอะค่ะ VIP คือหลุดนะทุกคนหลุดเด้อ ปกติมานะคะ มาฟัน2นะคะ ถ้าเราเจาะก็เข้านะ แต่ว่าเราไม่ได้เจาะเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะคะ ฟัน2ไปเลยนะ ถ้าใครรูด2ก็คือรวยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มา ใครตาม ถ้าใครนั่นก็ขอโทษขอผิดขออภัยนะ มีเข้ามีหลุดนะคุณ มาวันนี้ เดี๋ยวเจาะให้วินรวมค่ะ วันนี้มีวินรวมนะ เพราะว่าตัวเลขใกล้กัน ถ้าเกิดแบบ ถ้าเราเจาะก็ประมาณ12ตัวใช่ไหมเมื่อวานอะ แต่ว่ามานะ วันนี้เราเจาะใหม่ ดาว VIP เริ่มกันที่ดาว VIP เลย ใครชอบวิ่งวิ่ง ใครชอบลูดลูดนะคะ พรุ่งนี้เด่น25นะทุกคน ฟัน2นะคะ ฟัน2แต่ปกติ ลายมืออาจจะไม่สวยนะ เน้นที่ตัวเลขนะทุกคน <laughs> ฟัน3เห็นไหมหวยใกล้กันเราก็สามารถเจาะได้ เพราะมันจะไม่เยอะเกินไป ถ้าแบบ หวยมี4ตัวมันจะ <laughs> เจาะจะเยอะเกิน ฮ่าห่วงตรงนู้นห่วงตรงนี้เลยประมาณนี้เอาพูดจริงๆ มาเจาะเลยนะคะ เจาะตามตัวไปเลย2ก็ 2 1 2 5 2 8นะคะ 3ก็ 3 2 3 6 3 9นะคะ มาที่0 0 3 0 6 เจาะตามตัวไปเลย 20ประมาณนี้ กัน เลยอ่ะ ไม่ต้องกันหรอก เอากัน14 <laughs> ตัวเด่นก็คือ2กับ5นั่นเอง นี่นะคะ ถ้าใครเล่นแยก ถ้าใครเล่นตัวเด่นนะคะ เล่นตัวเด่น ถ้าใครเล่นตัวเด่นนะทุกคน ถ้าใครเล่นตัวเด่นนะคะ2กับ5ก็21 25 28 51 54 58นั่นเอง นี่ เด่นอยู่นะกันนะคะ กันไว้นะคะ21ไปไหนแล้ว23 30 30 30 30นะคะ ที่จริงอยากได้31ด้วยนะ ได้ไหม31ได้ไหมทุกคน เอา31ไปได้ไหม31นะ31เพิ่ม อ่ะ ไม่จบไม่จบเดี๋ยวนอนไม่หลับคืนนี้นอนไม่หลับ21 25 28 51 54 58นะคะ ถ้าใครเล่นตัวเด่นนะ ตัวเด่นไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย จริงๆ เมื่อเช้าใช่ไหมเมื่อเช้าบอกว่าเด่น6เด่น4 40 43 47ใช่ไหม6ก็62 65 69ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนะจะรู้เลยนะคะ ว่าเราตัวเด่นเราเจาะให้ยังไงนะคะ แล้วก็8ก็81 84 87อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะมันมีตัวเด่นอยู่3ตัวเลยนะคะ เมื่อเช้ารอบที่ผ่านมานะ อยากให้ทุกคนได้ตังค์แต่เด่นเนี่ยมาทุกวันอยู่แล้วนะคะ จะมาในรูปแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ ถ้าใครมีตังค์ถ้าใครแบบ มีทุนมีอะไรเหลืออะไรประมาณนี้นะคะ แบบ เล่นตัวเด่นไปเลยก็ได้นะคะ21 25 28 51 54 58หรือจะลูดไปเลยนะคะ เราไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะทุกคนมันมีอะไรไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ตังค์นะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเสียตังค์นะ แต่ตัวเด่นอะ ถ้าใครดูคลิปวิดีโอเราตลอดจะรู้เลยว่าตัวเด่นอะเรามาทุกวัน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 เลย แม้กระทั่งฮานอย อะ จริงแต่ลาวอะ ลาวไม่มาตัวเด่นนะเมื่อวานรอบที่ผ่านมานะคะพูดถึงลาวนะ แต่ว่าพูดถึงว่าหวยเด่นตัวเด่นนี่คือจะมาทุกวันมาทุกหวยเลยมาเกือบทุกหวยอะเอาง่ายๆเลยนะ ประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านเด้อให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ นี่เราต้อง ตัวเด่นตัวเด่นเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิด เน้นให้เลยเดี๋ยวกลัวหน้าแตกออกมามันนี่แหละค่ะดาวนะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าใครใจดีก็แบ่งปันน้ำใจค่าขนมให้แอดมินนะคะ ให้มีกำลังใจในการคิดหวยให้นะประมาณนี้นะคะ ก็โอนมาได้เลย นะคะกรุงไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ